เก้าเออเฮ้ย
เออ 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 <laughs> ว่าขาคือเป็นชันๆว่ามือนี้ไหมสงสัยว่าท่านจะกินกาแฟแน่เลยเอ้ย
โอ้ยขาสั่น
โอ้ยขาสั่นขาสั่น <laughs> ช้างหายช้างหายทำไม มีแต่ความว่างเปล่าไปไหนนาะมิ่งกับแม่ไปไหนแต่เช้าเนาะ เห็นแต่คุณตาทำความสะอาด ดูบรรยากาศค่ะวันนี้ ท้องฟ้า โอ้ ฟ้าเป็นสีลายๆ เพิ่นว่าเห็ดออกติ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้ยินแต่เสียงป้องแรงป้องแรง โอ้โห มาอยู่ตรงนี้นี่เอง สวัสดีครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยคือฟ้าวแท้ สิไปทางไหนคือฟ้าวแท้ครับเนี่ยเฮ้ย เอ้ย สำรวจครับสำรวจ สำรวจก่อนครับพ่อ มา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 เร็วเร็วเร็วอาบน้ำก่อนเร็ว คือได้ออกมาแต่เช้าแท้มื้อนี้เฮ้ย ใส่เบิ้งสัมผัสเบิ้งมากินนี่หยัง มามาถอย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  เร็ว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 มามามา เออเออเออ มาพี่มาพี่ มิ่ง โอ้ยเนาะ อย่าไปถูอย่าไปหะอย่าไปหุมันเถาะมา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  ไม่ดีดใช่ไหม มันบ่ดีดแม่แม่ ถ้าบ่ดีดมามามาเออเออเบิ่ง หน้ากระด้างกระดาวอยู่มามามา เออรู้งานค่ะรู้งานหูมองหูมองเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าว มาเลยครับบัดที่นี่ อาบน้ำให้ลาพ่อนั่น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  โอ้ย เออเออเออ แลกเปลี่ยน อืม
ไปเลย
เออเออเออ ต้องล่อมาอาบน้ำค่ะ ต้องใช้วิธีนี้นะคะ ถือกล้วยล่อไปก่อนจะว่าแล่นหนีนั่น
아니야, 기라 기라 해라.
เป็นหยังคือมักตัวหลาแท้ครับ ฉีดใส่ข้างขาข้างหลังทั้งพี่แน่พี่ทั้งขวาพี่ ขาวจุนพูนอยู่
무슨 뭐?
โอ้อันกะกายเนาะเออลูบหน้าล้างหน้าล้างตาแน่ตื่นขึ้นมาแล้วนั่นอืม
ยัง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 
นั่นบ่กินดอก ไปปิดเลย พอแล้ว พอแล้ว นั่น นั่น
มาเข้ามาเข้ามา
บ่ต้องเข้ามาเลย พังเบิดแล้วหัวน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเดี๋ยวไปเนาะอุ้ยเรียพี่
อุ้ย ผู้ใดมา ผู้ใดมาครับเออโอ้ย หางกับบ่เปียก แล้วเบิ้งอาบน้ำแนวใดอีกเออ
เราบ้านไหนที่เที่ยวเนาะ
โอ้ยเนาะอาบน้ำยังไง
เห็นไหม
หางบ่เปียกเนาะมิงเนาะหึคันติบัดทีนี้เพิ่นเอ้ยเออหือเออเออคันละครับคันแล้วเออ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 โอ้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 ย
นี่
เอา
โอ้ยตัวตั้ง
เออ เออ
ลงลงก่อนลงก่อนลงก่อนลงลงลง
โอ้ ขาเหี่ยน <laughs> ผู้บ่าวขาเหี่ยน มันบ่ถึกจังหวะเนาะ
เอาไปนี่เอาไปสิ เอาไปสิเอาไปเอาไปเอาไป
เออ
เอาไปนะ
แล้วโลดละคันอยู่พ่อ
เออ
คันอยู่ครับ
ดีลงเออเข้ามาเออ
เออ เออ
อีก
เออ
อือ
เออ
อือ
เออ <laughs> ว่าขาคือเป็นชันๆว่ามือนี้ไหม
เออ
สงสัยประท่านจะกินกาแฟแน่เลยเอ้ย
โอ้ยขาสั่นติ๊ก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 เลย
โอ้ยขาสั่นขาสั่น <laughs> ขาสั่นครับขาสั่น เออ มันเป็นจะไดดอกครับมันสั่นมันสั่น
เป็นยังไง โอ้โห
มันเป็นคือโซ่ว่าแข็งนี่แหละครับเออเออเออเอาละเอาละเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม นี่
เฮ้ย
เอ้
พอเนี่ย
ย
คู่ละห้าห้าร้อย
เตะทิมเลยละ เกือบผู้ใดกับผู้หูละ
ใช่ ใช่
โอ้โหโอ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้นอนเลย
เบิ่ง ใต้ท้องกระบ่เปียกโอ้ยอาบน้ำให้กันจังได้ ไปดีกว่าครับ
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ
เรียบร้อย เมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นหมีแพนด้าแล้วมิ่ง ฮะ อืม เออ อาบน้ำแล้วก็ ต้องมาทาแป้งมันเป็นสเต็ปครับอุ้ยขั้นที่เนาะโอ้ย อืออืออือ อึ้งเผาครับ คุณอืม เฮ้ย สนุกสนานครับม่วนครับม่วน อุ้ย <laughs> หมดกันหมดกันเลย ความหล่อหายไปในพริบตา เว้ย อืมพูดอ่ะพูดอ่ะเพิ่น เอ้ย ว้า เรียบร้อยครับ มนอกโลก เป็นช้างเผือกภายในพริบตาครับ
ยัง ยังมัน ยังมันยัง
เมื่อคืนร้องเพลงหลายครับเบิดแล้ว
ยัง ยัง
เสียงเบิดละครับ
ยังมันยัง
ไหมไทยเสียงแหบ ไหมไทยเสียงแหบครับ สเต็ปต่อมา เพื่ออะ ถูตัวครับบัดที่นี่ โอ้คุณแม่ยืนชิวมากเลย ป้าด อือ เออเออเออ อุ้ยฟินฟินครับ ฟินแห้งฟินแห้ง เออเออ เร็ว เร็วมาเร็ว เร็วอู้อู้อู้ อู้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  เอ้ยเออเออเออ อือหือ เออ
นี่ เฮ้ย
เออ โอ้ยตดแตกตอนโอ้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 ยโอ้ย
ลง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 
มันทันมันทัน ก็ยังว่ามันทันมันตะเท่าดู <laughs>
มือมือสั่นเลยวะ
กาแฟกับว่าท่านได้กินเนาะนี่เนาะ <laughs>
เลิกกี่แค่เลย
ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพ
นั่งลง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 
ไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ